สวัสดีครับผมอ่ามา วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนกรอบรีโมทง่ายๆสไตล์ช่างแม็กนะครับอ้าวนี้คราวนี้เรามาดูรีโมทตัวนี้สามปุ่มใช่ไหมครับดูด้านข้างใช้เหมือนกันเลยทั้งสองปุ่มสามปุ่มสี่ปุ่มใช้วิธีเดียวกันนะฮะดูด้านข้างนี้ฮะถ้ามีเล็บเอาเล็บกด สอดเข้าไปได้เลยถ้าไม่มีให้เอาไขควงนะครับลูดไปเลย ลูดไปเลยลูดไปเลย แค่นี้ฝาก็จะอ้าออกมา ปรึ้ง รีโมทที่เราจะใช้เอาออกมาวางไว้เลยนะครับแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นชิปสตาร์ทนะครับบางรุ่นก็ไม่มีบางรุ่นก็จะมี แนะนำให้ Copy เพิ่มนะครับอย่าไปแงะของเดิมเลยถ้าแงะของเดิมมันอาจจะเสียหายได้แล้วก็ เผื่อบางทีเราเบื่อตัวใหม่เราอยากจะเอาตัวเก่ากลับมาใช้ก็สามารถทำได้เก็บไว้ด้วยได้ใช้ต่อได้อ่ะทีนี้เรามาดูอันใหม่กัน กดปุ๊บเด้งออกมาปุ๊บด้านข้างเห็นไหมครับเอาไปเลยนิ้วสองนิ้วบีบ ปึ๊บ เปิดออกมาแล้วอ่ะคราวนี้เรา เอาตัวรีโมทเนี่ยวางไว้หันหน้าขึ้นมา หันหน้าขึ้นมานะฮะชิดหลังจากที่เราแกะมาปุ๊บเราจะได้แบบนี้มา วางลงไปในช่องนี้ แนะนำติดกาวด้วยนะครับกันมันกระเด็นออกอ่ะคราวนี้เราได้มาปุ๊บวางทาบลงไป ประกบ กดลงไปกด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  เห็นไหมครับ เปลี่ยนกรอบรีโมทพับง่ายๆสไตล์ช่างแม็กจัดไป